มามื้อนี้จะมารีวิว รถเก๋ง Mitsubishi Lancer อี คา แต่ง Evolution สาม ของดีของเด็ด ยุค เก้าสิบ มาเบิ่งสภาพโดยทั่วไปครับ สเกิร์ตหน้า หอยมา คันบ่หอยนี่ล้นคักๆหมาแทะมุนอุยปุยสเกิร์ตหน้า รอจาก ปั่นดินนะครับตัวนี้ ปั่นเอา ปั่นเอาปาดเอา สำหรับสปอยเลอร์หน้าสเกิร์ตหน้า เยี่ย มีสเกิร์ตข้างโบใส่เลยครับ นี่ Evolution นี่ ตรงนี้ต้องมี มาเบิง สีสันครับ หนาพอปันหยัง ภาษีประขาดนะครับ เมษาหกแปด ตัวละสีน้ำเลือดน้ำรอง สวยงาม ตัวละ สันเสริญ ได้ สีเลอะบ่ต้องห่วง มึงเอายังติดสิ เอามือบ่ติด เทียบกาวเลย เปิดประตูออกมา เออล่ะพ่นข้างในเออยางไม่ต้องแกะแม่มัน พ่น เสาเอ ตะเข็บเม็ดอาร์คโอ้เม็ดอาร์คครบ ว้า เม็ดอาร์คเดิมเดิม เม็ดอาร์คเดิมเดิม เสาเอพ่น โอ้ยเสาบีพ่น สวยยางนี่ก็ เอาพ่นแม่ไปหมดรถ นี่ ภายในเกียร์ธรรมดานะครับ มีเครื่องเสียงมานำ มีปีความ ข้างในนะครับลาย เคปล่า ซิ่ง เบาะ โอเคอยู่ ว่าล่ะ ความเลอะเทอะของการตีบกาว มาดูประตูหลัง เหลี่ยมสัน ผมจะบอกอยู่ ปวด สวยงาม สวยงาม เบาะหลังโอ้นั่งได้สามคน สภาพดี ครับเบาะมาด้วยโทนสีเทาเข้มกับเทาอ่อน นะครับ พร้อมบุหนังแผงข้างประตูสวยงาม ยิงน็อตมา เพื่อตกแต่งความสวยงาม นะครับ ล้อยาง เป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปด สีดำมาด้วยยางรัดมาด้วยยางหนึ่งเก้าห้าห้าห้าปีสิบห้า แผงประตูลำโพง ขายกินแล้ว โอเค มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ มากับสปอยเลอร์ หลังวิงใหญ่ ทรง จี ที เจ เอส Racing เอา เจ เอส Racing มาใส่ Honda ไหมนี่ครับ มา พอบึ้มนิโตะพอบึ้ม สเกิร์ตหลังนี่ก็ปั่นไม้กัน โอ้อะไร ความหลัง สวยงาม สวยงาม ไม่ต้องบอกดอก ประตูหลัง ปล่อยแม่ นี่ แผงประตูเงื้องะนิดนึง นะครับ เอาเดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาว เดี๋ยวต่อคลิปให้ แผงประตูหน้า อือหือสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับสี่บาน อืมอันนี้ก็ผลมากแมงมดละแตกออกมด เออ อ่าตะเข็บเม็ดอาฝั่งนี้หน่อย นะครับ ตะเข็บเดิม เดิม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 โอ้ขานแกะ โอ้ละพ่นมาหวดพี่ละคอนโซลมันนะ พ่นแมงมดรถเออ เอาเอามันปานนี้ละ เออ อืม ลำโพงหายสวิตช์จักกี่ใส่ได้บ่ได้แต่ว่ามีหมองนี้เพิ่มเติม เอา มาเบิ่งของเครื่องข้างหน้ามัน เครื่องเป็นเครื่องอะไรปานปาน เครื่องเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับเป็นละ เป็นฝาแดงคานน่งคานหน้า อืม อืม เอา เอา เดิมอยู่ดอก เดิมอยู่ เทสีมาผู้หายหักวะ มาสีกระป๋องว่าคนเอานี่เหรอ เครื่องเหรอ ไม่ต้องบอกเลยเยิ้มทุกจุด ฉ่ำทุกจุด โอ้วันละ อาร์ตแมนทีโคตรมาเอาไป เต็มที่ ฝากระโปรงเอาละโดนหวดยางมาเนี่ยเอา เอา เอา มา ใครสนใจคันนี้ก็โทรกันเข้ามาครับ ราคาถูกที่สุดในโลก ถูกกว่าเวฟอีก มาเอาไปขี่เล่น สำหรับวันนี้เอาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ